ปเป็นของจาวบ้านบ้นานานั่นก็ไ่ได้ไปยชนที่หนังเอาให้หนังไปยืนที่ยาไปนั่งไม่ต้องานนั่นละ

นายเพิมมาไม่ได้เลยครับได้ครับถ้าติดภารกิจนมอผนี่จะเงินมันเอาแต่มันไม่บาเมันยิ่งทุกหนมัต้องเรกเนมี่อใหนายเพิมมารับเรื่องว่านเพรู้ไหมว่าาผู้ใิด้าผู้ใิดมันมีโทะไนยมีมานจพราะนั้นผมยังตัดสิไม่ได้ดันผมดูข้อมูลผมจะต้องมาถามคุณุงต่อไปผมก็จะถามคุงเพิ่มว่าอย่างนี้มันติดใช่ไหมยังไงผมก็จะมา มีใครเป็นคณะกรรมการที่ชาวบ้านไม่เอาเนี่ยท่านมามันไม่ถึงกลุ่มหนึ่งพอเราเกิดจากข้อมูลแล้วถูกป่ะชาวบ้านเดือดร้อนนั่งไปเลยแต่ผู้ใหญ่บ้านเงินล้านยืมเงินตัวเองไม่ใช่นี่กระดับทุบ้านยืมก็ไม่ได้นี่ร้อยละร้อยละยี่สิบบาทร้อยละสิบบาทมาใช้นี่คุยกับพี่แล้วแล้วมันไม่เข้าต่อเนี่ยก็จะต้องถามก็เรี้กบ้านก็เรียกบบ้านแต่ก็ มีเรื่องแชทเครื่องใครจะบอดอะไรยังไงไม่เกี่ยวกับผมสามารถทาให่กวาดได้กี่อันกี่เล่มผู้ใหญ่ตอบไม่ได้ผมก็ไม่เคยช่างแล้วคุณทําไมไม่ช่างจังหวัดก็ผูกกิโลทำไมผมยังรู้เลยอันนี้เขาไม่เคยชี้แจงไม่เคยชี้แจงถามก็บายเบี่ยงเงินทุกเรื่องทุกบาททุกสตางค์ในหมู่บ้านเนี่ยถามผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไม่ให้ความร่วมมือไม่เคยให้คําตอบแล้วก็ชวนทะเลาะในที่ประชุมไล่ชาวบ้านออกจากที่ประชุมก็ไล่ นะครับไม่งั้นพวกผมไม่รวมตัวกันมานะผมไม่อยากเดือดร้อนเลยครับผมใจ่อาย้วนัเนี่ยืกล้องติดมานานแล้วดึงอในชื่อขอถอนที่หญ่บ้านนานไปคนยืนมองกล้องด้วยคนยืนมองกล้องมีชาวบ้านยื่นแล้วเนี่ยใช้เวลาสอบสักที่วันครับท่านปกติจะไม่เกิน15วันแต่เรื่องนี้ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับผมต้องใช้เวลาหนึ่งเพราะว่าเหมือนผู้ร้องจะมีข้อมูลให้เติมเติมใหม่ๆเลยนะครับเราก็ต้องตรวจสอบความถูกต้องก่อน รก็ใช้เวลานิดหนึ่งถ้าเป็นไปนตามที่ชาวบ้านร้องก็คงจะต้องให้ออกตามกฎหมายนะครับ